ສະບາຍດີ LT Vision ลาวเตือนประชาชนระวังฝุ่นพิษ PM 2.5 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของสปป.ลาวได้ออกประกาศเตือนประชาชนทั่วประเทศให้ระมัดระวังมลพิษทางอากาศ หลังพบมีมลพิษสูงแตะระดับอันตรายในแขวงหลวงพระบาง อุดมไซ หลวงน้ำทา บ่อแก้ว นครหลวงเวียงจันทน์ คำม่วน และสะหวันนะเขต ประกาศข้างต้นระบุว่าการเผาตอซังและก็ไฟป่าทำให้เกิดมลพิษทางอากาศระดับที่เป็นอันตรายในหลายภูมิภาคของสปป.ลาว โดยเฉพาะในแขวงหลวงพระบางทางตอนเหนือ ความเข้มข้นของฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า 2.5 ไมโครเมตร พุ่งสูงเกินระดับความปลอดภัย ข้อมูลที่มีการบันทึกเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ 24 ที่ผ่านมาครับ บ่งบอกว่าดัชนีคุณภาพอากาศของหลวงพระบาง ซึ่งอยู่ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปทางเหนือประมาณ 220 กิโลเมตร อยู่ในระดับที่ไม่ดีต่อสุขภาพ โดยความเข้มข้นของฝุ่น PM อยู่ที่ 2.5 สูงถึง 209 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ทางการหลวงพระบาง รายงานเหตุไฟไหม้บ่อขยะ ซึ่งทำให้เกิดกลุ่มควันในหลวงพระบางและพื้นที่ใกล้เคียง กระทรวงได้แนะนำให้ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งและสวมหน้ากากอนามัยกลางแจ้ง พร้อมทั้งสั่งการห้ามเผาขยะทุกรูปแบบในฤดูแล้งโดยเด็ดขาด เนื่องจากมีส่วนก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี